ดูจากลักษณะแล้วก็ได้แต่สงสัยนะคะว่านี่คือมหาวิทยาลัยจริงๆเหรอ เพราะคุณเขาเดินเข้าไปสำรวจมาปรากฏว่าเจอคนนอนทำฟันอยู่ด้วยค่ะ สรุปแล้ว California University เป็นอะไรกันแน่คะเนี่ย เป็นมหาวิทยาลัยจริงๆไหม เป็นด็อกเตอร์ได้แค่ปลายนิ้วจริงหรือเปล่า ถ้าอยากรู้เตย Nation Story สรุปเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ คือดราม่านี้ผ่านมานานมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีค่ะ สำหรับกรณีของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย สวคะแนนอันดับหนึ่งที่กำลังเป็นกระแส ถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องวุฒิการศึกษาค่ะ ว่าอันเนี้ยวุฒิจริงไหม เพราะชื่อมหาวิทยาลัย California University เนี่ยดูจะแปลกๆไปนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยจะคุ้นสักเท่าไหร่ ปกติเราจะได้ยินแต่ชื่อ University of California มากกว่าแต่พอมาดูดีๆแล้วคนดังบ้านเราก็จบจากที่นี่กันหลายคนอยู่นะคะ
นี่นะครับ หน้ามหาลัยแคลิฟอร์เนียระดับโลกแล้วครับ ที่คุณมนัส
อย่างเช่นคนนี้ค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ที่คุณธรรมนัสอ้างนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเขาก็เรียนจบจากที่นี่เช่นกันค่ะ แต่ตัวหมอเกศเนี่ยเขายืนยันมาแล้วนะคะว่าวุฒิการศึกษาที่นี่ของจริงไม่มีเก๊ค่ะจบจริงไม่ได้ซื้อใบปริญญา
โอ้โหเดี๋ยวจะ วันนี้จะเข้าไปสมัครหน่อย เนี่ยครับ
แล้วที่นี่ก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวแบบที่คนเขาพูดกันด้วย
โอ้โห
แล้วที่นี่เป็นอะไรกันแน่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
หรูมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูดีว่า
สถานที่นี้มีชื่อเต็มๆว่า California University Foreign Credential Evaluation ถ้าสำเนียงไม่เป๊ะเนี่ยขออภัยจริงๆนะคะ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่
พอดีไม่ได้ไปเรียนเมืองนอกแบบเขามาค่ะ คือถ้าที่เราหาข้อมูลมาได้นะคะ คือสถานที่นี้มีอยู่จริงค่ะ แต่เขาก่อตั้งมาเพื่อช่วยเหลือคนต่างด้าว ช่วยในการออกวุฒิการศึกษาให้ค่ะ เพื่อเทียบวุฒิเอาไปสมัครงานในสหรัฐอเมริกา คือในเว็บไซต์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเขียนเอาไว้ชัดเจนนะคะ ว่าทำหน้าที่ประเมินวุฒิการศึกษาจากต่างประเทศ และภายในสหรัฐอเมริกา เพื่อตรวจสอบว่าหน่วยกิตเหล่านี้เป็นไปตามข้อกำหนดสำหรับการสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีโทเอกหรือเปล่า คือถ้าใช่เนี่ยเขาก็จะออกวุฒิบัตรเทียบเท่ามาให้ค่ะ ที่นี่เขาได้ทุนสนับสนุนจากกระทรวงการศึกษาเทศบาลเมืองแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ คือเขาจัดตั้งมาเพื่อช่วยเหลือคนจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากเห็นด้านในของสถานที่นี้ก็มาดูกันค่ะ นี่คือคลิปของ ซี เอส ไอ แอล เอ คนไทยที่เขาอยู่ แอล เอ ค่ะ เขาได้นำคลิปนี้มาลงเอาไว้ คลิปนี้เป็นคลิปที่เขาเนี่ยพาไปดูให้เห็นกับตาเลยค่ะ ว่า California University เป็นยังไง ปรากฏว่าแค่เห็นรอบนอกก็ตกใจแล้วค่ะ ว่าอันนี้คือมหาวิทยาลัยจริงๆเหรอคะ เพราะดูเหมือนเป็นตึกแถวที่ไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่ค่ะ พอเข้าไปก็อึ้งกว่าเดิมค่ะ เพราะมีพนักงานอยู่แค่หนึ่งคน คือคุณเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็พยายามที่เหมือนจะหลอกถามนั่นแหละค่ะ ว่าถ้าจะสมัครนู่นนี่นั่นต้องทำยังไง เขาก็ให้ข้อมูลมาเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ บอกให้ติดต่อไปที่คนนี้ หลังจากนั้นเขาก็ทำทีขอเข้าห้องน้ำต่อค่ะ เพื่อจะดูว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้าง ปรากฏว่าระหว่างทางที่เดินไปเข้าห้องน้ำเจออะไรรู้ไหมคะ เจอห้องที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นห้องทำฟันนั่นแหละค่ะ แต่สภาพเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือคุณเขาพูดออกมาเองเลยนะคะ ว่าเป็นคลินิกสำหรับคนจนในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ เห็นแล้วก็อืมนี่คือมหาวิทยาลัยจริงๆเหรอคะ ถ้าให้สรุปแบบเข้าใจง่ายๆม้วนเดียวจบๆเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่มหาวิทยาลัยค่ะ แต่ที่นี่เป็นเพียงสถานที่ที่รับเทียบวุฒิการศึกษาสำหรับชาวต่างชาติที่อยากจะ ได้วุฒิเทียบที่
Okay, thank you very much.
อเมริกาแค่นั้นเองค่ะ
I appreciate your time.
นี่ถ้าใครไม่รู้แล้วไปสมัครเนี่ยเสียเงินเกือบหมื่นไปฟรีๆเลยนะคะ เพราะถ้าเอาใบรับรองวุฒิการศึกษาจากที่นี่มาสมัครงานราชการที่ประเทศไทยเนี่ยเขาไม่รับนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับการยอมรับค่ะ เอาเป็นว่าฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ส่วนคนไทยคนไหนอยากจะลองได้วุฒิปริญญาเอกจากเมืองนอกเมืองนาแบบเขาบ้าง ก็ลองดูค่ะ California University หาวิธีกันเอาเองนะคะ เราไม่ได้ชี้โพงค่ะ ส่วนใครกำลังจะลองทำหรือว่าไปทำมาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ หรือใครอยากแสดงความคิดเห็นเรื่องอื่นๆ ก็พูดคุยกันได้ค่ะ แต่รบกวนไม่พาดพิงไปถึงบุคคลอื่นนะคะ